อะไรไม่นับละ
ไม่ได้ผ่านแล้วเนี่ย
เอา
สวัสดีค่ะพบกับรายการเก็บมาเล่าเอามาคุยเออประจำวันวันอะไร
วันวันจันทร์ที่ยี่สิบเก้า
อ่าเย่จะสิ้นเดือนแล้วเงินเดือนจะออกแล้ว
เดือนแล้วพรุ่งนี้ก็เดินออกแล้ว อ่ะเข้ากันที่ข่าวกันเลยดีกว่า
เจ้า อ๋ออ๋อเออ
เอาผมวันจันทร์ก็เป็นผมเช่นเคยพี่แป๊กไม่อยู่
ใช่แล้วเป็นตากล้องปากแจ๋วของเราเองเออปากแจ๋วแต่หลังกล้องนะพอหน้าก็เงียบ
แจ๋วแหวววู้ อะไรอะไร
อย่างสีเหลือง
เยลโล่อะไรอ่ะไปเอาข่าวแล้ว
โอเคค่ะวันนี้ประเด็นที่เรายกมาก็ค่อนข้างที่จะเป็นประเด็นที่ตึงเครียดนิดนึงเออทุกคนรู้จักอยู่แล้วพระมหาไพรวัลย์อ่าเป็นกระแสมาระยะหนึ่งเลย
เออ โอ้ที่ก่อนหน้านี้ออกมาโพสต์ว่าจะสึกเนาะ
ก็ ใช่แต่ว่ากระแสท่านเนี่ยมีมายาวนานและเออ ล่าสุดค่ะ Facebook เพจพระมหาไพรวัลย์เปลี่ยนชื่อไม่มีพระนำหน้าพระมหาสมปองถึงก็ต้องโพสเศร้าเออก็เป็นเรื่องที่น่าช็อกอยู่เหมือนกันนะเอออยู่ดีๆท่านก็มาสึกจะสึกล้อหรือยังไง
อืม เห็นใจ ไม่ใช่เห็นใจสิน่าใจหายดิ
เออใช่ใจหายว่าอ่ะเราเห็นท่านมาเป็นพระมาตลอดเนาะเอาวันนี้จะสึกแล้วหรออะไรอย่างเงี้ยซึ่งเราก็ยังสงสัยกันอยู่เนาะ
จะไปแล้วอืม ใช่
ญาติโยมแฟนเพจ Facebook พระมหาไพรวัลย์ค่ะสุดงงหลังจากได้รับการแจ้งเตือนเปลี่ยนชื่อเหลือแค่ไพรวัลย์วรรณบุตรโดยไม่มีพระนำหน้าขณะที่พระมหาสมปองเนี่ยค่ะถึงก็ต้องโพสต์เศร้าหลังจากที่พระมหาไพรวัลย์โพสต์ข้อความเป็นในระบุว่าขอบคุณพระศาสนาที่มอบทุกอย่างให้กับเด็กบ้านนอกคนหนึ่งคนนี้ตลอดเวลาสิบแปดปีที่ผ่านมาขอบคุณข้าวน้ำจากศรัทธาของญาติโยมทุกคนชวนให้หลายคนสงสัยค่ะว่าพระมหาไพรวัลย์เนี่ยจะทำการสึกหรือไม่หลังจากที่ก่อนหน้านี้พระมหาไพรวัลย์เคยออกมาไลฟ์สดประกาศว่าจะขอสึกเพื่อแสดงอารยะขัดขืนให้ความไม่เป็นธรรมหากรักษาการแทนเจ้าอาวาสวัดสร้อยทองเนี่ยไม่ได้รับการแต่งตั้งให้ขึ้นเป็นเจ้าอาวาสตามที่เสนอข่าวไปแล้วนั้นทั้งนี้ค่ะความเคลื่อนไหวล่าสุดแฟนเพจ
อืม
Facebook พระมหาไพรวัลย์ได้รับการแจ้งเตือนว่า Facebook เพจมีการเปลี่ยนชื่อเป็นไพรวัลย์วรรณบุตรโดยไม่มีคำว่าพระนำหน้าชื่อและในรายละเอียดของเพจระบุว่าครูสอนพิเศษสแลชครู
อืม
ซึ่งญาติโยมที่เป็นแฟนเพจก็ได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นจำนวนมากส่วนใหญ่สอบถามเนื่องจากสงสัยว่าพระมหาไพรวัลย์เนี่ยค่ะสึกแล้วจริงๆหรือไม่พร้อมให้กำลังใจพระมหาไพรวัลย์อย่างไม่ขาดสายเออ
อืม
ก็คือตอนนี้คนก็ยังสงสัยอยู่ว่าสรุปท่านเนี่ยจะสึกหรอหรือยังไงเพราะว่าแฟนเพจก็แบบติดตามอยู่
ใช่ ไปแล้วเปลี่ยนไปแล้วเนาะแล้วก็เปลี่ยนแต่ก่อนมันเป็นคำว่าอะไรก่อนที่จะเป็นครูไม่ใช่
เออ มีพระมีพระนำหน้าเป็นพระมหาไพรวัลย์
เนี่ยเนี่ยตรงเนี้ยรายละเอียดอะก่อนที่จะมาเป็นครูสอนพิเศษก็คือเป็นอะไรพระสงฆ์เนี่ยหรอ
อ๋อ ก็น่าจะใช่อันนี้ก็
พสสภา
เออ
อ่ะต่อนะครับขณะที่ล่าสุดนะครับพระมหาไพรวัลย์ได้โพสต์ภาพกราบพระมหาสมปองผ่าน เฟซบุ๊ก พร้อมระบุแคปชั่นว่า แม้อาจจะเป็นเพียงช่วงเวลาสั้นๆแค่สามเดือนเท่านั้นที่ผ่านมาแต่มันเป็นช่วงเวลาที่พิเศษมากๆสำหรับชีวิตของผมนะครับพระอาจารย์คือพี่ชายที่น่ารักที่สุดสำหรับผมคือครูบาอาจารย์ที่ให้วิชาและความรู้ต่างๆมากมายสำหรับการเผยแพร่ธรรมะกับผม
อืม อืม
กราบขอบพระคุณที่ไม่เคยรังเกียจพระน้องชายรูปนี้กราบขอบพระคุณสำหรับทุกสิ่งที่พระอาจารย์มอบให้ไม่ว่าจะฐานะอะไรก็ตามจะเคารพรักและศรัทธาพระอาจารย์ตลอดไปนะครับ นอกจากนี้นะครับ Facebook แฟนเพจของพระมหาสมปองได้โพสต์ภาพพระมหาไพรวัลย์ในหลายๆเหตุการณ์พร้อมระบุคำว่ารักโดยแสดงความรู้สึกเศร้ารวมถึงโพสต์ภาพที่ร่วมกับพระมหาไพรวัลย์ลงพื้นที่ต่างๆพร้อมข้อความรู้สึกอย่างไรเติมเองนะลูกเพจที่รักทุกท่านซึ่งก็มีญาติโยมเข้ามาถวายกำลังใจพร้อมเคารพในการตัดสินใจครั้งนี้หากเป็นไปตามที่พระมหาไพรวัลย์เคยประกาศไว้อย่างไรก็ตามจะต้องรอทางพระมหาไพรวัลย์นะครับออกมาชี้แจงเกี่ยวกับกรณีดังกล่าวอีกครั้งหนึ่งหรือหากมีความคืบหน้าจะรายงานให้ทราบต่อไปนะครับ
อืมก็คือตอนนี้ก็แต่ว่าดูจากโพสต์แล้วก็น่าจะเตรียมสึกอย่างที่
ใช่ เตรียมศึก
พี่ปอนเล่าให้ฟังเมื่อกี้ว่าท่านอาจจะออกไปดูแลแม่เพราะเห็นว่าอาการแม่ก็เอออันนี้อยู่
ใช่ ก็ไม่ค่อยดีแก่ตัวแล้วอ่ะ
ใช่ ใช่ก็คนแก่เนาะท่านก็คงแบบเป็นห่วงแม่ด้วยแหละเออ
ใช่ แต่มันก็อาจจะมีอะไรหลายๆอย่างแหละตั้งแต่
ใช่เพราะว่าท่านก็โดนโจมตีเยอะเออ
ใช่ก็ตั้งแต่ที่มีประเด็นมาก็โดนมาตลอด ถูกไหม
โดน
โดนตีอะไร ทำอะไรอ่ะ
ไม่ได้จะเล่นก็เอาโดนโดนโจมตีไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการแบบเออเรื่องอะไร
อ๋อ โดน อ๋อ เออเรื่องกระแสต่างๆสังคมที่ผ่านมาน่ะ
ใช่ ก็ดราม่ากันหนักอยู่ท่านก็คงอาจจะแบบด้วยหลายเหตุผลแหละแต่เหตุผลหลักๆน่าจะเป็นเรื่องแม่เออ
ใช่ เรื่องแม่มากกว่าแต่ก็
คือซึ่งนี่ก็คิดว่าถึงท่านสึกออกมาแล้วแต่คนศรัทธาเยอะอะไรอย่างเงี้ยก็ท่านก็
ใช่
ก็ยังแบบว่าสามารถสอนคนได้ต่ออะไรอย่างเงี้ย
ใช่ ก็บวชมาตั้งกี่ปีนะสิบกว่าปีอ่ะเออ
สิบแปด เออ
ก็นั่นแหละครับแต่ว่าตอนนี้เขาท่านก็ยังไม่ได้สึกนะแต่อาจจะ
แต่ก็ดูแล้วก็
ก็น่าจะเตรียมแหละ
อืมดูโพสอะไรอย่างนี้แล้วก็อืมก็อาจจะ
ใช่แต่ก็อาจจะรอเลิกหรือเปล่า
ใช่ น่าจะเป็นรอเลิกเพราะว่าพระเนี่ยมีเลิกบวชแล้วต้องมีเลิกสึกเหมือนกันเออ่ไม่ใช่ว่าคิดจะสึกแล้วก็สึกได้เลย
ใช
ก็ต้องรอติดตามดูค่ะสำหรับประเด็นนี้เนาะก็ถือว่ายังเป็นประเด็นที่เป็นกระแสมากในตอนนี้เพราะทุกคนเนี่ยก็ให้ความสนใจในประเด็นนี้จริงๆค่ะสำหรับวันนี้ค่ะรายการเก็บมาเล่าเอามาคุยต้องจบลงเพียงเท่านี้พบกับเราได้ใหม่ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลาหนึ่งทุ่มตรงผ่านช่องทาง
ใช่
PPNewsOnline ค่ะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ